อืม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 
บอสนะคะฝากมาให้ให้ลองหนูเห็นว่าเป็นเป็นตลับแป้งแล้วหนูก็จะถามว่าบอสชื่ออะไรเขาก็บอกก็เอาไปเถอะนะแล้วก็เขาก็ไปเลย ก็เป็นแมสแล้วห่อด้วยยา
ตกใจ
ตกใจค่ะ เนี่ยคนนี้ค่ะ เนี่ยคนนี้ค่ะ
อืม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 
แฟนผมมาฝากเสร็จแล้วเขาก็ไปเลยนะ เขาบอกว่าบอสเอาให้เอามาให้ลองใช้เพราะว่าผู้หญิงเขาคิดว่าเป็นตลับแป้งครับ
เกิดอะไรขึ้นเราทำอะไรอยู่ตอนนั้น
หนูกำลังจะทำความสะอาดแล้วก็ต้อนรับลูกค้าค่ะ
เออ
เปิดค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็มีผู้หญิงประมาณห้าสิบกว่าค่ะแล้วก็เหมือนแบบ เดินมาถามแล้วหนูถามทำอะไรคะเขาบอกว่าก็เลยยื่นตลับแป้งบอกว่าบอสนะคะ เอาฝากมาให้
อืม
ให้ลองหนูเห็นว่าเป็นเป็นตลับแป้งแล้วหนูก็จะถามว่าบอสชื่ออะไรเขาก็บอกก็เอาไปเถอะนะแล้วก็เขาก็ไปเลยรีบไปเลย
แล้ว ลักษณะท่าทางลุกลี้ลุกลนหรือว่ารีบร้อนไหม
ใช่ รีบแบบมองซ้ายมองขวาอย่างเงี้ยค่ะ
เออแต่งตัวดีหน้าตาดีไหม
แล้ว ก็
ธรรมดา
ดูแบบไม่สดชื่นนะคะ
อ๋อดูอืมอืมบนรถมีอะไรไหมลักษณะ
มีข้างตรงที่วางเท้านะคะมีเป็นเหมือนเสื้อผ้าเยอะๆอะค่ะเป็นถุงเลยค่ะ
เออเออ เออ
ถุงใหญ่ของ
เหมือนเหมือนจะย้ายบ้านเหมือนจะเดินทางอย่างนี้ป่ะ
เหมือนจะไปซื้อซื้อเสื้อผ้าเหมือนคล้ายๆนะคะแต่หนูไม่แน่ใจ
อืมหลังจากให้มา
ค่ะแล้ว
รีบออกไปเลย
ก็เลี้ยวรถกลับไปทางโน้น
แล้วเราทำไงอยู่ตอนนั้นทำไง
หนูก็งงแล้วหนูก็เลย เปิดดีไหมก็เปิดอ๋อทำไมมันเป็นอย่างนี้
ไปเจออะไรลองเปิดตลับแป้งไปเจออะไร
ก็เป็นแมสแล้วห่อด้วยยาหนูก็ไม่แน่ใจหนูก็เลยว่าทำไมมันเป็นสีแดง
หมายถึงว่าเป็นยาเม็ดส้มๆสีแดงเลยใช่ไหม
สีสีแดงแดง ค่ะแดงแบบ
ตกใจไหมเห็น
ตกใจสิคะหนูก็เลยว่า
เราคิดว่าเป็นอะไรตอนนั้นพอเห็นเม็ดลูกอม
คิดว่าเป็นยาเพราะว่า
คิดว่ายาบ้าแน่นอน
เพราะว่ามันก็ดูข่าวตลอดเนาะแล้วทีนี้หนูจะหนูตอนแรกหนูจะไปทิ้ง
เออเออเออ อ่ะ
แล้วทีนี้หนูก็เลยไปทิ้งขยะข้างหลังแล้วทีนี้ก็เลยบอก
อืม
โทรบอกแฟนว่าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แกก็เลยบอกเดี๋ยวเขามาดู
ก็เลยโทรหาแฟน
ค่ะ
เออ
แกก็เลยเข้ามาดูแล้วก็บอกต้องไปแจ้งตำรวจหนูก็บอกไปเลยค่ะเพราะว่า มันก็
ตกใจนะ
ตกใจค่ะ
เออเราเปิดร้านมากี่ปีเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม
อ่าประมาณเจ็ดปีเคย
เปิดอยู่ตรงนี้
จ้ะ
เอ
ก็เคยเจอเหตุการณ์อยู่ครั้งก็คือ
อ
มาขโมยเงิน
อ๋ออย่างนั้นจะเออแต่พฤติกรรมลักษณะนี้ไม่เคยเจอ
ลูกค้า จ้ะ ไม่เคยไม่เคยแล้วเป็นตลับแป้งด้วย
อืม เออเออเออเพราะเราทำร้านเสริมสวยเห็นตลับแป้งแล้วก็ไม่คิดนะนะตอนแรกเนาะ
คิดว่าลูกค้าแบบทำแล้วเอามาฝากเงี้ยค่ะ
ตกใจ
ตกใจค่ะ
อืม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปวิดีสาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์ อินสตาแกรม ยูทูบ และ ติ๊กต๊อก และตอนนี้แฟนเพจ เฟซบุ๊ก สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ